พี่ไม่รู้สึกไงหรอก พี่คิดว่าบ้านนี้เมืองนี้นะคนไม่มีความรู้ คนที่มาอยู่โดยผิดกฎหมาย
พี่น้องกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีบ้านฉันมีบ้าน
พี่น้องกู
เขามาทำเรียบร้อยแล้วมึงมาถ่ายอะไรอีก เรียกมาเลยมึงเรียกมา
อะไร
ขอโทษขอโทษเขามาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรียกมาเรียบร้อยแล้วมึงมาถ่ายอะไร บ้านอื่นไม่ไปถ่ายเลย มึงก็มันดี
ถ่ายเหมือนกันจ้านี่
เป็นอะไร
มึงรู้ไหมบ้านหลังเนี้ยบ้านใคร มึงไปเรียกพี่มาดิกี่วีมึงเรียกมาเอ๊ะ
ก็ไปเรียกพี่นะ
บ้าดิวะไอ้เนี่ย
บ้านนะ
บ้านหลังนี้อย่างเดียวมึงไม่ไปหาอะไรบ้านอื่นไม่ไปถ่าย
เขาเปิดเพลงก็มาทอดบ้านนี้บ้านไหนก็ได้ถ่ายก็บ้านทอดบ้านนี้บ้าหรือเปล่า
บ้า
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เช็ดเม็ดเลย
แต่เขาไม่เอาญาติพี่น้องก็บอกไม่นับญาติเราก็ไม่นับญาติเหมือนกันพี่
ไม่ได้เดือดร้อนเขาเลยแต่เขามาหาเรื่องมา
อันนี้เขาอ้างว่าเป็นหนังสือจากไหนครับ
จากวัดค่ะ
กี่
ทนายน้อยเอามาค่ะ
เป็น
ทนายน้อยเอามาแจกแล้วเขาบอกว่าทางวัดสั่งมาให้มาเอามาเก็บค่ะ
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละล็อกละ50,000
ล็อกละ
ล็อกละ50,000บ้านไหนมี2ล็อก100,000บ้านไหนมี4ล็อก200,000ค่ะ เนี่ยค่ะใบที่อาจารย์ส่งมาให้
แล้วพี่บ้าน
มาทำกินที่วัด
หนึ่งคือบ้านหนูไม่ผิด นะ แล้วแถมว่าไม่เคยยุ่งอะไรกับเขาเลย แล้วคือมาบุกขนาดเนี้ยมันเหยียบจมูกพี่น้องหนูเกินไปแล้ว
ปกติเขาเป็นยังไง
หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่รู้ แล้วหนูไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใคร หนูโตมาหนูยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นญาติ
กับใครไม่เคยมีเรื่อง
ใครเองมันไม่รู้
ไม่รู้เลย
ทำไมเขาชอบมาโวยวายเหรอหรือไง
บ่อย
คือเหมือนกับว่า คือบ้านหนูเนี่ยบ้านป้าหนูเนี่ยคือจอดรถอะไรมันก็จะมีติดขัดกันมากเนาะจราจร
ต้องจอดทุกวัน
คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันก็อารมณ์อร่วยกันเนาะ
บางครั้งมันก็เบิร์ดไปชดมาเลยอ่ะเบิร์ดไปเลย
บ้านหนูมีเด็กเยอะก็บีบแกแป๊บแป๊บบีบแบบ
คนยืนอยู่ก็บีบ
บีบจนแบบโอ้โหเป็นอะไร
มานะไม่ชะลอนะบูดไปเลย
แล้วถ้าโดนลูกหลานหนูมาล่ะ
ถามว่าเจ๊มาถ่ายทำไมเจ๊น้อยมาถ่ายทำอะไรทำทุกวันทุกวันเขาบอกกูถ่ายมึงจะทำไมกู อ่ะ แล้วเราก็ถ่ายกูจะทำไม ก็ด่าเราก่อนเราก็โมโหใช่ป่ะเราก็ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายใครเราทำกินทุกวันเนี่ยเฮียทำกินทุกวันเลยบ้านไกลเรือนเคียงมันเคยมีปัญหากันมีแต่เขาคนเดียวทุกวันถามว่าเพื่ออะไรไม่ได้ไปเลอะบ้านเขาไม่ได้เดือดร้อนบ้านเขาแต่เขาเป็นอะไรของเขา เราอยากจะรู้ตรงเนี้ย
คือเป็นเรื่องคือพี่แจ้งเทศบาลไป
ครับ
ว่าน้ำมันท่วมมันมีการทิ้งขยะลงคูคลอง
อืม
เทศบาลละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไหมคะรถขยะมาเก็บทุกวันแต่คุณไม่สนใจว่ามัน เขาทิ้งขยะในคูคลองเนี่ยเขาทิ้งไม่ได้ทิ้งมาวันเดียวเขาทิ้งมาเป็นปีแล้วที่ขุดขึ้นมาคือของเขาทั้งนั้น
อืม
บ้านคนอื่นนะเขาก็ทิ้งทางถังทางฝั่งนู้นเห็นไหม
อืมอืมอืม
แล้วมีบ้านเขาโดดๆบ้านเดียวเห็นไหม
แล้วก็เลยเป็นเรื่องทะเลาะกัน
คือใช่แล้วอันนี้กองสาธารณสุขเข้ามากองสาธารณสุขเข้ามาคือพอกองสาธารณสุขเข้ามาเขาก็บอกให้คุณหยุดประกอบการไอ้แคบหมูเห็นไหมเขาทำแคบหมู
อืม
ครับครับครับ
ขาย โดยไม่ได้รับอนุญาตเขาก็โกรธพี่ว่าพี่ไปตัดทางทำมาหากินเขาเขาโกรธแค้นพี่ไม่ใช่ว่าพี่
อ๋อ
พี่วันเนี้ยคือเราจะมาพูดคุยแต่มันมาเกิดเหตุอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพี่อ่ะก็เห็นว่าพี่เดินไปคนเดียวแล้วเขามาเป็น10อ่ะ
ในความรู้สึกพี่ยังไง อืม
แล้วใช่พี่ทำไงก็พี่ก็จะต้องแจ้งความทำลายร่างกาย
อืมเห็นบอก
แล้วใช่พี่ทำไมแล้วเขาคุกคามไม่เห็นเหรออัดคลิปไปไหมว่าเขาบอกว่าถ้าพี่ผ่านเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้พี่ปลอดภัยไหมพี่ต้องแจ้งความไหม
อืม อ๋อ นี่ขนาดเห็นตัวพี่เป็นทนายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่พี่เป็นทนายค่ะ
แล้วมาโดนอย่างนี้แล้วรู้สึกไงครับพี่
พี่ไม่รู้สึกไงหรอกพี่คิดว่า บ้านนี้เมืองนี้นะคนไม่มีความรู้ คนที่มาอยู่โดยผิดกฎหมายโดยอยู่ละเมิดแล้วคนที่เป็นคนท้องถิ่นจริงๆอ่ะพี่เกิดตรงนี้
อืม
แล้วมารังแกพี่อ่ะแล้วบ้านพี่น้ำท่วมน้ำเน่าเนี่ยพี่เดือดร้อนไหม
อืม
ทำให้พี่เสื่อมเสียชื่อเสียงทำลายร่างกายแล้วเนี่ยหูพี่ดับข้างหนึ่งแล้วพี่ก็หัวโนด้วยหัวแตกด้วยเลือดออกด้วยเดี๋ยวพี่จะไปตรวจร่างกายแล้วพี่จะบอกทำร้ายร่างกายให้พี่ได้รับความอับอาย
อืม
จะเป็นคล้ายเคยญาติกันด้วยถ้าเขามาขอโทษมาแล้วพูดคุยจะมีการไหม
อ๋อ ไม่ค่ะไม่ขอโทษไม่มีอะไรทั้งนั้นถ้าคุณทำกับเราอย่างนี้แล้วคุณด่าเราอย่างนี้ พี่จะเรียกค่าเสียหายด้วย3 ล้าน
แล้วที่บอกว่าพี่เอาเอกสารอะไรที่ว่ามาเรียกเก็บล็อกละ50,000 นะฮะ
เออมันเรียกเก็บเงินจริงไหม
พี่ไม่ได้เป็นคนเรียกเก็บพี่บอกไปทำสัญญาที่วัดเอกสารมีค่ะที่วัดมีเดี๋ยวที่พี่จะให้คุณอา
ครับ
อ๋อ
วัยยาวัจกรเนี่ยเอามาให้ดู
อันนั้นคือวัดเป็นคนออกมา
ใช่ค่ะมีลายเซ็นเจ้าอาวาสมีประทับ
อ๋อ
พี่ก็แค่มีหน้าที่ไปพูดคุยบอกเขา
ตาวัด คือพี่อ่ะเพราะว่าพี่เป็นคนท้องที่พี่เกิดมาตรงนี้พี่เกิดมาแต่รุ่นบรรพบุรุษพี่
ครับ อืม
อืม
แล้วบ้านพี่ได้รับความเดือดร้อนเต็มน้ำเน่าเสียคือมันไม่มีทางระบายน้ำเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะวัดจัดการไม่ได้เพราะว่าวัดไม่มีเงินเขาไม่จ่ายค่าเช่าวัด
อืม
คือเขาเก็บค่าล็อกไปเนี่ยแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยมันไม่เคยถึงวัดพี่ไม่รู้มันไปไหน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ